สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ เลี้ยงไม้ก็จะเอา เหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า เอ่อมาให้ชมกันนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับเอ่อจะแปลกกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ แปลกกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เป็นเหรียญไส้สองสีนะครับฟันเฟืองนะครับนะครับ ครับ เหรียญนี้จะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญ ราคาเหรียญนะครับราคาเหรียญนี่ห้าบาทแต่เหรียญนี้จะมีมูลค่ามากกว่านะครับ เหรียญนี้จะติดอันดับเหรียญหายากอันดับที่สองนะครับที่นักสะสมเขา ตามหาเล่นกันอยู่นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญห้าบาทนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูป ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้าก็ปกติอย่างนี้นะครับ นะครับ ภายในขอบเหรียญจะมี วงเก้าเหลี่ยมนะครับเป็นวงเก้าเหลี่ยมดูบริเวณ ขอบเหรียญนะครับนะครับ สันขอบก็จะเป็นเอ่อ เป็นเฟืองนะครับ เฟืองนะครับ ดูด้านหน้านะครับแล้วมาดูด้านหลังกันครับด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น โบสถ์วัดเบญจมบพิตรนะครับ แต่เหรียญนี้ที่เลี้ยงไม้บอกว่ามันแปลกกว่าเหรียญอื่นคือ เหรียญนี้คือเหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญติดอันดับที่สองนะครับในการหายากของ อันดับสองเหรียญสะสมที่หายากเหรียญหมุนเวียนที่หายากนะครับ ครับ ถ้าเหรียญที่อันดับหนึ่งก็คือเหรียญราชพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับแต่นี่เหรียญที่สองคือพศสองห้า สี่สิบหกนะครับ นะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นรูปโบสถ์วัด เบญจมบพิตรนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญอย่างรุ่นนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ เอ่อ จะผลิตขึ้นมา อยู่แค่เอ่อ หนึ่งแสน แปดหมื่นสองพันเหรียญแค่นั้นนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญเท่านั้นนะครับ นะครับ จะอยู่ในอันดับที่สองกับเหรียญหายากนะครับลำดับที่สองของเหรียญหายากนะครับ เอ่อเหรียญนี้จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับมีอยู่สองพิมพ์นะครับ เอ่อจะมีสองพิมพ์นะครับราคาจะต่างกันนะครับ ราคาที่เขาสะสมจะต่างกันนะครับสำหรับเหรียญนี้คือเหรียญพิมพ์ที่เอ่อเขาเรียกว่า มีเส้นหน้าบอยไม้เห็นไหมครับ หน้าบอยไม้นะครับหน้าบอยไม้ตรง ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับหน้าบอยไม้ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตรงบอยไม้ตรงบอยไม้หัวใบไม้จะมีเส้นเขาเรียกว่าเออ เอ่อบล็อกเส้นหน้าบอใบไม้นะครับเส้นหน้าบอใบไม้นะครับ นะครับ เหรียญนี้จะเอ่อ หาง่ายกว่าหาง่ายกว่านิดนึงหาง่ายกว่า เหรียญที่ไม่มีเส้นหน้าบอใบไม้นะครับ สังเกตดูนะครับสังเกตดูดีนะครับจะมีเส้นอยู่หน้าบอใบไม้ครับ นะครับส่วนเหรียญนี้นะครับดูดีนะครับเหรียญนี้นะครับ จะไม่มีเส้นหน้าใบไม้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีเส้นหน้าใบไม้นะครับถ้าเป็นบล็อกเหรียญไม่มีเส้นหน้าใบไม้จะราคาสูงกว่าที่เขาสะสมกันนะครับราคาจะสูงกว่าเพราะจะหายากกว่านะครับจะหายากกว่าหายากกว่าเหรียญที่มีเส้นหน้าใบไม้นะครับ ครับรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทเหมือนกันครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีสองพิมพ์นะครับมีสองพิมพ์นะครับนะครับพิมพ์ที่ เหรียญที่มีเส้นหน้าใบไม้นะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญอันดับที่สองในการหายากนะครับนะครับ นักสะสมท่านใดมีหรือเพื่อนเพื่อนท่านใดมีนะครับสังเกตนิดนึงนะครับเหรียญนี้มีราคานะครับถ้า ท่าน ไปจำหน่ายหรือว่าถ้าเจอเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานราคาก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ราคานี้เลี้ยงม้าไม่การันตีราคาให้นะว่าราคาเท่าไหร่แต่เลี้ยงม้าจะบอกว่ามันมันมีราคา ของมากกว่าเหรียญนะครับเหรียญแค่ห้าบาทนะครับแต่มันมีราคามากกว่าสิบเท่ายี่สิบเท่านะครับของเหรียญนะครับ นะครับถ้าเป็นเหรียญที่บอยไม้เส้นไม่มีเส้นหน้าบอยไม้ไม่มีก็จะราคาจะสูงกว่า มีเส้นหน้าบอยไม้นิดนึงนะครับ เหรียญไม้ก็เอาเหรียญ หมุนเวียนนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรหมุนเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญที่เราใช้หมุนเวียนกัน ในชีวิตประจำวันนะครับนะครับเหรียญนะครับ บางเหรียญบางรุ่นมันก็จะเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาตามหาอยู่นะครับเป็นเหรียญที่หายากผลิตออกมาน้อยอะไรทั้งนั้นนะครับนะครับนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีตั้งแต่ปีสามหนึ่งยันปีเอ่อ หกศูนย์เลยนะครับนะครับแต่เริ่มใช้ในปีสามหนึ่งนะครับนะครับแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญติดอันดับสองที่เหรียญหายากนะครับส่วนนั้นเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งในการเหรียญหายากที่ราคาสูงมากตอนนี้ราคาเป็นหลักพันนะครับหลักพันสี่ห้าพันหกพันนะครับแล้วแต่เหรียญสะสวยๆนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเหรียญที่หายากอันดับสองปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับมีสองพิมพ์นะครับมีสองพิมพ์นะครับ นะครับเป็นสองบล็อกนะครับบล็อกมีเส้นหน้าใบไม้กับไม่มีเส้นหน้าใบไม้นะครับตรงหัวใบไม้จะมีเส้นสังเกตง่ายๆนะครับกับไม่มีเส้นนะครับ ครับด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับนะครับพระเศียรกลับพระเศียรกลับก็คือเวลาเราอยู่ด้านหน้า พระเศียรขึ้นเมื่อเรากลับมาทางนี้ พระเศียรก็ต้องขึ้นเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยถ้าเราหมุนข้างก็จะเศียรกลับกันเห็นไหมฮะ นะครับนะครับ เลี้ยงไม้ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเหรียญอันนี้คือเหรียญหมุนเวียนธรรมดาครับที่เราใช้ในชีวิตประจำประจำวันนะครับแต่มันเป็นเหรียญที่หายากนะครับผลิตมาน้อยนะครับจึงมีราคาค่างวดในการสะสมเยอะนะครับอย่างนี้ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเลี้ยงไม้ก็ฝากไว้ก่อนนะครับแค่คลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้เลี้ยงไม้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ